สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้ผมจะมารีวิว ร้านต้มยำแซ่บนัวนะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่ที่บริเวณซอยรามคำแหง 43 นะครับ
ซอยรามคำแหง 43 นะครับ
ครับ
เนี่ยครับ ปากซอยเลยนะครับ สวัสดีไหมคะครับ
สวัสดีค่ะ
ส้มตำนะครับ ส้มตำปูปลาร้านะครับแบบแซ่บๆเลยนะครับ
ค่ะ โอเค ได้เลยจ้ะ เผ็ดกลางๆเนาะ
ครับ
โอเค
ใส่พริกกี่เม็ดครับ
3 เม็ดเบาๆค่ะ ไม่เผ็ดมาก
ครับ
ไม่หวานเนาะ
ไม่หวานครับ
ปลาร้าต้องอร่อยนะเนี่ย
ปลาร้าทำเองเหรอครับ
เป็นปลาร้าของอีสานพาสวบนะคะ เมื่อกี้หนูเทไปหมดแล้ว
อ๋อ
ปลาร้านี่อร่อย
ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
ร้านเปิดทุกวันค่ะ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ
ครับ
มาได้นะ อยู่ปากซอยเองใกล้ๆ หาง่ายๆด้วย หาไม่ยาก มีหลายอย่างนะ มีส้มตำ มียำ มีแกงอ่อมอะไรก็มี เส้นนี้ แบบอัดเย็นๆ เด้งๆเลยนะเส้น อันนี้เส้นจะกรอบๆเลยเพราะว่ามันเย็น อร่อยค่ะ
ชื่อร้านส้มตำแซ่บนัวรามคำแหง 43 นะครับ
ค่ะ
เป็นร้านที่ขายดีนะครับ
ครับ ในแอปก็มีนะ Robinhood Line Man True Food อะไรก็มีนะคะ
ครับ
อุดหนุนได้เลย
ส้มตำราคาเท่าไหร่ครับ
ส้มตำจะเริ่มต้นที่ 40 บาทค่ะปูปลาร้า
ครับ40 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ มีหลายตำนะ ไก่บัวอะไรก็มี
และ ครับและมียำไหมครับ
ยำก็มีค่ะ ยำวุ้นเส้น ยำมาม่า ยำหมูยอ ยำขนมจีนอะไรพวกนี้ค่ะ มีหมด
ถ้างั้นสั่งเพิ่มครับยำมาม่านะครับ
ได้ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะหนึ่งอย่างห้อยไว้ก่อนนะ ยำมาม่าเผ็ดกลางใช่ไหม
ครับเผ็ดกลางนะครับ อ๋อมีน้ำปลาร้าขายด้วยนะครับ น้ำปลาร้ายายปอยนะครับ ขวดเท่าไหร่ครับน้ำปลาร้าเนี่ยครับ
อันนี้35 บาท
35 บาท
เสียดายไม่มีสารพาสวบให้ดู
อีสานผสมเท่าไหร่ครับ
สารพาสวบจะ40 บาท
40 บาทนะครับ
ตัวนี้ตัวเลิศเลยค่ะของพวกเรา
ครับ
อันนี้จะเน้นพวกแกงพวกอ่อมพวกยำอะไรเงี้ยค่ะที่ใส่ปลาร้า
ครับ นี่เห็ดอะไรครับ
อันนี้เห็ดอะไรเห็ดอะไรที่เม็ดจิหรือเห็ดอะไรมันมีสองสีมีสีขาวกับสีดำแล้วก็เป็นเห็ด
ครับ
ใส่ยำก็ได้ทำแกงลาวก็อร่อย
ครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นหมูสับค่ะ
ครับ
ทำลาบทำอะไรได้ใส่ยำใส่อะไรได้
วัตถุดิบส่วนใหญ่ไปรับที่ไหนมาครับ
ก็เป็นตลาดบางกะปิหรือไม่ก็แมคโครบดินทร์เดชาเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อสัตว์บดินทร์เดชามันจะของมันจะสดใหม่ตลอดจะไม่ซื้อตรงอะเอามาแค่แบบพอใช้วันต่อวัน
ครับ
ของจะลงใหม่หมดค่ะไม่ค่อยซื้อของสด อันนี้2 เม็ดพอเนาะเพราะมันมีพริกมาม่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน
บางทีก็ตำสดๆเลยใช่ไหมครับ
ได้ทำครกต่อครกค่ะเพราะว่าจะพื้นที่มันมีน้อยมันจะอะแดปนิดนึง
ครับ
ทำใหม่ๆครกต่อครกเลย เมนูอย่างอื่นก็มีนะคะพวกตามสั่งอะไรก็มี หลากหลายเมนูอยู่
อาหารขึ้นชื่อร้านนี้อะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพวกส้มตำพวกแกงลาวแต่ว่าถ้าพวกอาหารตามสั่งก็จะมีเป็นบางอย่างอะไรเงี้ยเผื่อลูกค้าอยากกินข้าวมาแล้วเผื่ออยากกินข้าวอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็จะมีผสมอยู่บ้าง ราคาที่นี่ส้มตำเลิศสุดนะคะ เมนูขายดีส้มตำ พวกลาบน้ำตกตับหวานอะไรก็มีนะคะ
ครับ
พวกลาบอะไรอย่างเงี้ย ยำนะแต่ว่าจะโขลกเป็นตำ <laughs> พื้นที่มันมีน้อยๆยำแบบตำในครก
ยำแบบเท่เลยนะครับ ตามมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สูตรเด็ดของร้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> บางคนคิดว่าเป็นตำไม่ใช่ตำนะยำนี่แหละ พื้นที่มีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัด แอปก็มีนะแอปก็เปิดทุกวันนะโรบินฮูดไลน์แมนทูฟูดอะไรก็ search เข้าไปดูได้ร้านส้มตำแซ่บนัวก็จะเจอในนั้น
ครับ
ยินดีพร้อมส่งทุกแอป
ยำเท่าไหร่นะครับ
ยำจะราคา50 บาทจ้า
50ส้มตำ
ส้มตำจะ40 บาท
ก็เลยเป็น90นะครับเกตตี้ครับจ่ายตังค์พี่เขาครับ
เรียบร้อยนะคะ
90 บาทพอดีนะครับ
90 บาทพอดีขอบคุณนะคะมาอุดหนุนใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้คิวไซและเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
โอเคกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเนาะ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับโอเคนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะ
หาดีเรื่องเองนะครับ
โอ้ยสาธุขอบคุณนะคะ
โอเคนะครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปนะครับร้านส้มตำนะครับปากซอยรามคำแหง 43 นะครับ